พี่บวงมีแง่มุมไหนอยากจะแชร์ในเรื่องของการจากไปของน้องแบงค์เลสเตอร์บ้างไหม
คือสำหรับกูมันก็เป็นเป็นเรื่องที่น่าสลดอะนะแม่งเป็นเรื่องที่เออมันก็ไม่ควรเกิดขึ้นแต่มันก็มีเกิดขึ้นแล้วแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันแฮะ หลักๆอ่ะมันจะมีคนที่ออกมาพูดประมาณว่าเออ ตอนที่เขายังอยู่ก็ไม่มีใครไปพูดไปอะไรมากหรอก พอเขาจากไปแล้วเนี่ยคนแม่งก็ออกมาพูดกันเป็นกระแส เดี๋ยวก็ลืมแล้วเดี๋ยวก็มีใหม่อะไรแบบเนี้ยในมุมหนึ่งก็มีอีกฝ่ายก็ออกมาโต้ตอบว่าเฮ้ยไม่ใช่นะพวกกูนี่ไม่เคยเห็นคอนเทนต์แนวแนวนี้เลยนะแต่ว่าเพิ่งมารู้ตอนที่มีเรื่องกันแหละซึ่งกูก็เลยเออลองมาดูตัวเองเออจริง
อืม อืม
กูก็ไม่เคยเห็นคอนเทนต์ของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะมาบอกว่าเออไอ้เชี่ยก่อนหน้านี้ไม่เคยไปสงสารพอมันมีเรื่องแล้วค่อยมาสงสารมันก็ไม่ถูกต้องซะทีเดียว
อ่า
มึงพูดแบบนั้นมันก็มันก็เป็นการเรียกว่าประชดสังคมเกินไปโดยที่มึงไม่ได้ดูภาพรวม
อืม
อืมโดยเฉพาะว่ามองกันตามความเป็นจริงอ่ะ ก็ถ้าสมมุติว่าเราไม่เคยเสพคอนเทนต์แบบนั้นอัลกอริทึมมันก็ไม่ได้เอาคอนเทนต์แบบนั้นมาให้เราดูอยู่แล้วอ่ะ อืม
อืม
นี่ก็เป็นแง่มุมหนึ่ง
คือสำหรับผมเนี่ยเราจะเห็นกระแสหรือการใช้โค้ดคำของคำว่าของเล่นคนรวย
อืม
คำนี้จะเห็นเยอะ
ไม่รู้พี่บิ๊กรู้หรือเปล่าน้องเขามีบัตรคนพิการด้วย
รู้
เอออ่าโอเค
คือตอนที่ผมเห็นประโยคนี้ผมพูดตรงว่าผมไม่เห็นด้วยนะผมมี question mark อยู่ในหัวว่า
อืม
สำหรับผมเนี่ยผมไม่มองสิ่งที่เกิดขึ้นกับน้องแบงค์เนี่ยเป็นเคสของของเล่นคนรวยนะ ผมมองว่ามันเป็นของเล่นของพวกบูลลี่
อืม
ซึ่งบูลลี่กับคนรวยคนละแคทกันบูลลี่มีทั้งคนที่เป็นบูลลี่รวยและบูลลี่จนก็มีเราเคยเราเคยคุยกันเรื่องของที่มาของบูลลี่พี่บ่วงจำได้ไหม
อืม อืม
แล้วโลกที่ผมเติบโตมาที่ผมเคยอธิบายลักษณะของไอ้พวกบูลลี่เนี่ย มันก็คือไอ้คนที่อยู่รอบๆตัวของน้องแบงค์นี่แหละลักษณะเดียวกันเลยเพื่อนผมมาประมาณนี้เลยคือผมพอเข้าใจได้ในหลายๆแง่มุมทั้งมุมของคนที่มองปรากฏการณ์ครั้งนี้และมุมของคนที่มันชอบดูเรื่องแบบนี้
อืม
คือคำถามที่มันคนมันถามเยอะๆแต่ว่ายังไม่มีใครออกมาตอบก็คือว่าเฮ้ยทำไมมันมีคนดูคอนเทนต์แบบนี้ด้วยเหรอวะมันมีคนชอบคอนเทนต์แบบนี้ด้วยเหรอวะมันเป็นคนประเภทไหนกันวะพี่บวงคิดว่าช่องที่เขาทำกันไอ้คนที่ทำเนี่ยคนดูติดตามเยอะนะเว้ยคนดูเป็นพันเป็นหมื่นนะเว้ย
แต่เอาตามตรงถ้าจะให้พูดกันแบบเร็วๆเลยกูว่าเราเข้าใจได้เพราะว่าใน mass media มันก็มีคอนเทนต์แนวนี้เยอะแต่มันอาจจะออกมาในรูปแบบของการเตรียมกันอยู่แล้วถ้าย้อนยุคกลับไปตั้งแต่ยุครุ่นพ่อรุ่นแม่เรามึงจะเห็นตลกเขาทำอะไรกันมันต้องมีตัวโดนถูกปะ
ตัวโดนอ่า
มันมาจากตรงนั้นแต่ว่าพอคอนเทนต์มันเริ่มพัฒนาตัวโดนมันเริ่มแข่งกันโดนหนักขึ้นเรื่อยๆ เมื่อก่อนคือโดนแบบ basic โดนถาดตบหัวไม่เจ็บ หัวเราะกันเฮฮา ไอ้เหี้ยแม่งมีคณะหนึ่งตัวโดนแม่งโดนหนักขึ้น คนแม่งหัวเราะกันมากขึ้น ไอ้คณะเก่าแม่งเห็น ไอ้เชี่ยนี่ดังแล้ว แม่งก็ต้อง up ขึ้นมา แล้วแม่งก็กลับไปเรื่องตะกี้แหละ มันคือ gradient ที่ว่า เฮ้ยเชี่ยตอนแรกอ่ะ มันขาว แล้วมันค่อยๆเทา แล้วทุกคนแม่งก็ตลก แต่มันถึงจุดนึงอ่ะ ไม่รู้จุดไหนอ่ะ คนแม่งเริ่มแบบ เริ่มเหลื่อมล้ำแล้วว่า เฮ้ยไอ้เชี่ยนี่มึงตลกเหรอวะ แต่มันก็ยังมีส่วนหนึ่งที่ตลก กูก็เลยมองว่าบางทีแม่งก็ไม่สามารถชี้นิ้วบอกได้ว่าแม่งเป็นความผิดของใคร แม่งยากเหมือนกันนะ
ประเด็นที่พี่บุ๋มพูดมาผมว่าดีมากเลยในการเปรียบเทียบเพราะว่า อ่าเราพูดอย่างเฉยๆก็อย่างปกติก็คือว่ามันเป็นเรื่องปกติที่เราอาจจะหัวเราะกับความผิดพลาดหรือการเจ็บปวดของคนอื่นยกตัวอย่างเช่น
ใช่
สมมติว่าพี่บวงเดินกับผมอยู่เราเดินกันสองคนแล้วเราเดินคุยอยู่แล้วผมเดินชนเสาป้องเข้าไป
เออ
ผมมาเจ็บนะแล้วผมอายด้วยแต่ว่าพี่บวงอะขำ
เออ
ใช่ไหมถามว่า
ใช่
มันเป็น เรื่องที่ไม่ดีเหรอมันเป็น reaction ที่มันแย่หรือเปล่ามันก็ไม่ใช่ไงถูกไหมเพราะว่า
อืม
อันนี้มันเป็นแบบพื้นฐานทั่วไปเข้าใจได้ แต่ทีนี้อย่างที่พี่บวงบอกอ่ะ พอมันเป็นหนึ่งในเรื่องที่มันทำให้คนมันสร้างเสียงหัวเราะกันได้ในกลุ่มเพื่อนมันก็เกิดการพัฒนาเลเวลของความเจ็บปวดที่มันเอามามอบให้ซึ่งกันและกันแล้ว
ใช่
ไอ้เส้นแบ่งมันไม่มีจากที่มันเป็นเรื่องที่รับได้เนี่ยพอมึงเล่นไปถึงจุดหนึ่งปุ๊บแม่งเลยเส้นที่เรียกว่าไอ้ที่นี่ไม่ใช่เรื่องตลกแล้วมัน
อืม
มีความอันตรายเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วแล้วมึงไม่ได้ treat กันหรือมองกันในมุมของเพื่อนเล่นกับเพื่อนแล้วมันเป็น คนที่เป็นบูลลี่กดคนที่เป็นเป็นเล่นเป็นสเกลแบบว่ามึงคือตัวโดนแบบมึงต้องโดนตลอดเวลาแล้วก็จะกลายเป็นเหมือนกับแบบว่าที่ผมเคยพูดอะความสนุกหรือความสุขของคนที่เป็นบูลลี่คือการที่ได้มีพลังอำนาจในการทำให้อีกคนหนึ่งอับอายหรือเจ็บปวด
อืม กูว่าตรงนี้สำคัญ กูว่าตรงนี้พี่บิ๊กพูดดี คือถ้าจะให้ดูตัวอย่างของกลุ่มตลกที่แม่งมีการแกล้งกัน ถ้าดังๆแบบ international เลยก็คือ Jackass
อ่า
หรือถ้าอย่างในไทยดังๆก็เฟสเฟ่
เอฟเฟ่
คือคือกลุ่มเนี้ยเราจะเห็นว่ามันจะมี dynamic ก็คือ ผัดกันแกล้งเป็นงูกินหาง
อ่า
คือทุกคนโดน ไม่มีใครเป็นตัวโดนคนเดียว กูว่าตรงเนี้ยมันแฟร์
อ่า
แต่ว่าทีนี้พอกลไกมันเปลี่ยน ไอ้เชี่ยตัวโดนแม่งมีอยู่คนเดียวเลย แล้วแม่งโดนไปเรื่อยๆ แล้วยิ่งมีความต่างก็คือ ถ้าสมมุติว่าในกลุ่มของเฟสเฟ่กับในกลุ่มของ Jackass เนี่ย เวลาคนหนึ่งโดนคนหนึ่งเจ็บ ทุกคนหัวเราะ รวมถึงคนที่โดนด้วย คนที่โดนก็หัวเราะ เพราะว่าทุกคน get ว่าไอ้เหี้ยนี่เอาอันนี้เราทำกันสนุกสนุกในวงนะ แต่กับอีกแบบหนึ่งก็คือแม่งมีตัวโดนอยู่แค่คนเดียวเลย และไอ้ตัวโดนเนี่ยหลังๆแม่งแบบเฮ้ยเชี่ยกูรู้สึกว่านี้หนักไปกูไม่ตลกกับพวกมึงแล้วแต่คนอื่นแม่งยังตลกอยู่อันเนี้ยอันนี้มีความต่างอยู่
อืม
อ่ามันจะเริ่มเป็นเรียกว่ามันจะเริ่มเทาเข้มแล้วแล้วตรงนี้แหละมันจะเริ่มวัดกันแล้วว่าแบบไอ้ใครใครเริ่มชะงักแล้วว่าเฮ้ยกูว่าตรงนี้มึงเล่นกันแปลกๆนะ
อืม
หรือใครที่ยังแบบโอ้มันก็ก็ยังตลกเฮฮามันเป็นมันเป็นเส้นแบ่งของคนที่เสพคอนเทนต์แนวแนวนี้แหละกูว่าแต่มันก็ยังไม่ชัดเจนอืมเพราะว่าพอก็กลับไปเรื่องเดิมคือเรื่องเงินคอนเทนต์มันขายได้มันมีเงินเข้ามาเกี่ยวข้องบางทีตัวโดนแม่งก็จำใจแม่งก็แบบไอ้เชี่ยกูก็ไม่รู้จะทำยังไง
เงินมันมา
เพราะว่าถ้าเออกลับกลับกลับมาที่เรื่องเนี่ยคือน้องเขาเรื่องราวก็คือเขามีคุณคุณยายป่ะหรือคุณย่ากูก็ไม่ชัวร์ที่ที่เขาป่วย
อืม อืม
น้องเขาก็ต้องหาเงินแม่งก็แบบโอ้โหทีนี้มันมันก็เลยหลายเรื่องเลยมันก็เลยพูดยาก
ก็มุมของคนที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ แล้วก็สังคมเราก็มีเยอะ ผมว่าหลายสังคมมันก็มีหมดคนที่เป็นคนสไตล์เนี้ย อาจจะเรียกว่าบูลลี่ได้ไม่เต็มปาก ผมคิดว่ามันเป็นกลุ่มคนที่มีปม ถึงจะชอบคอนเทนต์
อืม
ที่เลเวลประมาณนี้แล้วลึกลงไปเรื่อยๆ คือมึงมีปมจากความผิดปกติจากการ treat ของครอบครัวหรือสิ่งที่มึงเจอมาตอนเด็กๆ แล้วมึงยังไม่ได้ไปแก้เรื่องนี้โดยเฉพาะแล้วมาทำให้มึงยังเสพความเจ็บปวดของผู้อื่นในเลเวลแบบโหดๆ เลเวลที่มันแบบหยาบคาย การที่มึงได้เห็นการกดอีกคนนึงให้แม่งแบบไม่มีค่าเป็นเหมือนหมาเนี่ย มันยังเป็น entertainment ของมึงได้เนี่ย มันก็เรียกว่าเป็นกลุ่มของคนที่ป่วยทางจิตในระดับหนึ่งที่เป็นปัญหาจากครอบครัวและสังคมที่ไม่หล่อหลอมให้มึงเติบโตมาเป็นคนที่มีจิตใจที่เข้มแข็งปกติ อันนี้คือในมุมของผู้เสพคอนเทนต์และผู้สร้างคอนเทนต์ ในมุมของตัวเอ่อมองในมุมของตัวน้องแบงก์ก็อีกมุมหนึ่ง มุมของว่าทำไมเงื่อนไขอะไร ถึงทำให้น้องจะต้องเอาตัวเองไปอยู่จุดจุดนั้น ปัญหาเรื่องเงินเหรอ ปัญหาเรื่องศักดิ์ศรีไหม ทำไมถึงไม่ปกป้องตัวเอง ทำแบบนั้นทำไม มันคุ้มแลกเหรอ มันก็มีคนตั้งคำถามมากมาย แต่ว่าสุดท้ายมันก็จะมาจบที่ว่า เชี่ยน้องเขาไม่ได้เป็นคนปกติไง เขามี เอ่อเอ่อ
อืม
การตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตอะไรยังไง มันอาจจะไม่ได้มีการประมวลผลมาก มันเป็นการไหลไปตามสังคม แต่ที่ทุกคนสัมผัสได้ แน่ๆคือ น้องมันเป็นคนน่ารักมาก มันเป็นคนจิตใจดี มันเป็นคนสร้างรอยยิ้มให้คนอื่น
อืม
ถ้าดูคลิปที่น้องแบบเต้นขายขายของอะนะ ถ้าไม่ได้โดนกระทืบ
อ่าเห็นอยู่เห็นอยู่
เออ คือมันดูเป็นคนใส เป็นคนน่ารักมากเว้ย มันดูเป็นคนที่ แล้วจุดยืนบน บนจุดที่ว่ามึงไม่ได้เป็นคนที่มีทรัพยากรทางปัญญาหรือทางวัตถุมาก ที่มึงจะก่อร่างสร้างตัวชีวิตมึงให้ดีได้ แล้วโดนพ่อแม่ทิ้ง แล้วอยู่กับยายคนเดียวอีก แล้วยายมีหนี้อีก แล้วด้วยตัว ด้วยตัวของความเป็นน้องของเขาเองเนี่ย
อืม
ผมคิดว่ามันตัดสินไม่ได้เลยว่าทำไมน้องเขาถึงตัดสินใจแบบนั้น มันคง โอ้โห เหี้ยชีวิตเรากับชีวิตเขาแม่ง แม่งห่างกันไกลมาก ที่เราจะจินตนาการ แต่ผมแค่ รู้สึกว่าโอเคมันก็พอคิดได้มันพอตั้งคำถามได้ว่าเฮ้ยมันเลยมาเป็นคำถามที่ผมจะเอาขึ้นมาคุยกันว่า ศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์หรือที่ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า dignity เนี่ย มันคืออะไร มันอยู่ตรงไหนในเรื่องนี้ มันจำเป็นไหม ที่คนเราคนหนึ่งเนี่ยมันควรจะมีศักดิ์ศรี ในชีวิต หรือ มันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น แล้วถ้ามันจำเป็นน่ะ มันมีประโยชน์อะไรกับชีวิต แลกกับสิ่งที่มึงจะต้องเสียไปถ้ามึงไม่มีศักดิ์ศรี สำหรับพี่บวง ศักดิ์ศรีของชีวิตนี่มัน พี่บวงจะให้นิยามมันยังไง ถ้าเราพูดถึงเคสอย่างน้องแบงค์เลสเตอร์เนี่ย
อืม นั่นน่ะดิ คือปกติเวลาพูดถึงเรื่องของศักดิ์ศรีเนี่ย เราจะไปเชื่อมโยงกับ คำพูดและการกระทำของเราอะไรแบบเนี้ยนะ คนที่แบบ พูดไม่เป็นคำพูด คนพวกเนี้ยเป็นคนไม่มีศักดิ์ศรีอะไรแบบเนี้ยนะ
อืม
หรือว่าทำอะไรที่ ผิดคำพูดเนี่ยใช่ไหม
อืมอืม
แต่ว่าในกรณีของน้องแบงค์เนี่ย มันไม่ใช่ผ่านทางคำพูดอะไรแบบเนี้ยนะ แล้วก็มันอาจจะเป็นในเรื่องของการที่สภาพแวดล้อมของเขาเนี่ยโดนบีบให้เขาต้องเลือกที่จะทิ้งศักดิ์ศรีเพื่อคนอื่น หรืออะไรก็ตามเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะ ว่าเออการโดนแบบเนี้ยมันคือ ถือว่าเขาก็มีศักดิ์ศรีหรือเปล่าที่เขา ยอมที่จะให้คนอื่นมาเหยียบย่ำเพื่อที่เขาจะสามารถแบบดูแลครอบครัวเขาได้ ในมุมนึงมันก็ถือเป็นศักดิ์ศรีในมุมของเขาหรือเปล่ากูก็ไม่รู้เหมือนกันฮะ
เอออันเนี้ย ผมว่าตรงนี้น่าสนใจมาก
อืม
มันคือศักดิ์ศรีไหม โอเคเราไม่พูดถึงว่าน้องเขาอาจจะมีความพิการหรือว่าไม่ได้มีความเฉลียวฉลาดมากเหมือนคนทั่วไปการตัดสินใจมันไม่ดีแต่เรากำลังพูดถึงพฤติกรรมว่าการที่เราทำเพื่อครอบครัวโอเคพูดได้เต็มปากแน่นอนว่ามันเป็นความเสียสละและความกล้าหาญที่คนคนหนึ่งจะทำเพื่อครอบครัวอันนี้น่าชื่นชมอยู่แล้ว แต่ถ้าดูไอ้ที่ว่าการที่เราปล่อยให้คนคนข้างนอกที่ไม่ได้รักเราไม่ได้ชื่นชมในตัวเรา มาทำอะไรกับเราแบบนี้ มันเรียกว่า มีศักดิ์ศรีได้ไหม หรือมันเรียกว่าไม่มีศักดิ์ศรี
ถ้าจะให้พูดตามตรงกูคิดว่า ตัดสินใจยากแต่แต่กูคิดว่าแม่งไม่มีศักดิ์ศรี
อืม ผมมองแบบเดียวกันกับพี่บวง
กูคิดว่าถ้าจะพูดกันตามตรงเลยคือมันคือการขายศักดิ์ศรีและคำว่าศักดิ์ศรีอ่ะ มันคือคนภายนอกมองเราเข้ามา มันไม่ใช่สิ่งที่เราจะสามารถให้ตัวเองได้ มันคือสิ่งที่คนภายนอกให้เรา
อืม
ไม่ว่ามึงจะทำอะไรก็ตามอ่ะคนภายนอกเขาเห็นเขาก็จะให้ค่าว่าเอ้ยคนคนนี้มันมีศักดิ์ศรีมากแค่ไหน เออ
ซึ่งแต่ละคนก็คงจะมีเงื่อนไขแตกต่างกันไปว่าเราจะเลือกเก็บศักดิ์ศรีไว้ หรือจะเลือกขายศักดิ์ศรีไปมันก็ไม่ได้ผิดสำหรับผมนะเพราะว่าเงื่อนไขชีวิตเนี่ยมันไม่เหมือนกันแล้วถ้าเราอยู่ไปอยู่ในจุดที่ว่าถ้ากูไม่ขายศักดิ์ศรีกูกูไม่อยู่รอดบางทีผมก็ไม่อยากจะไปตัดสินเขาว่า
อืม
คุณตัดสินใจไม่ดี
ใช่
เพราะว่าเราไม่ได้อยู่จุดเขา มันพูดยาก เพียงแต่ว่าถ้าคุณเลือกที่จะขายศักดิ์ศรีแล้ว มันก็จะมีผลกระทบที่ตามมาไง ว่าคุณจะใช้ชีวิตในรูปแบบนั้นยังไงต่อไป มันเป็นราคาที่คุณจะต้องจ่ายกับตัวคุณเอง ผมจะมองในมุมนี้มากกว่า ซึ่ง ผมก็พยายามทำความเข้าใจกับเรื่องของคำว่าศักดิ์ศรีหรือเกียรติยศแห่งมนุษย์ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า dignity เนี่ยนะ แล้วผมก็ไปเจอคำอธิบายหนึ่งที่น่าสนใจที่อยากเอามาแชร์
อืม
สำหรับผมเนี่ย ผมคิดว่าศักดิ์ศรีเนี่ยมันเป็น concept หรือเป็นไอเดียเท่านั้น มันไม่ได้เป็นเรื่องที่จับต้องได้ มันเป็นเหมือนกับคำว่าสิทธิ์นะพี่บวง มันเป็นสิ่งที่เรา
อืม
มนุษย์เราจินตนาการขึ้นมาให้มันมี มันเป็น concept เกี่ยวกับความเข้าใจ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นสิ่งที่จับต้องได้ในโลกแห่งความเป็นจริง ซึ่งคำว่าศักดิ์ศรีมันเป็น concept ของคำว่า personal value หรือคุณค่าในตัวบุคคล ที่คุณจะมีหรือไม่มีมันขึ้นอยู่กับความคิด เพราะว่ามันจับต้องไม่ได้ไงนึกภาพออกไหมไอ้คำว่า personal value หรือคุณค่าในตัวคนเราเนี่ย มันวัดยากมาก เพราะว่าเมื่อมันไม่มีรูปร่างรูปลักษณ์ชัดเจนเนี่ย การวัดปริมาณมันก็ค่อนข้างยาก ว่าชีวิตไหนมีคุณค่ามากกว่าชีวิตไหน คืออย่างเช่น สมมุติว่าถ้าเราต้องรักษาชีวิตพี่บ่วงเนี่ย เราอาจจะยอมฆ่าลิงหนึ่งตัว ที่จะเอาชีวิตลิงหนึ่งตัวเนี่ยมา save ชีวิตพี่บ่วง นั่นแสดงว่า personal value ในตัวของพี่บ่วงเนี่ยมันมีมากกว่าลิงตัวนี้ เราเลยมองว่าการกระทำเนี้ยโอเค
อืม
แล้วถ้าจะต้องฆ่าลิง ห้าสิบ ตัว เพื่อที่จะช่วยชีวิตพี่บ่วงเนี่ย สมเหตุสมผลแล้วหรือยัง ถ้าคนบอกว่าเฮ้ยยังได้อยู่ มันเป็นชีวิตสัตว์ ชีวิตคนมีค่ามากกว่า นั่นหมายความว่า concept เกี่ยวกับ personal value ของสังคมเรามองว่าหนึ่งบ่วงมากกว่า ห้าสิบ ลิง
อืม
อ่ะ อันนี้มันก็เป็นการเขาเรียกว่าเป็นการเปรียบเทียบแบบมันไม่ มันไม่ตายตัว แต่ว่ามันใช้ความรู้สึกเปรียบเทียบ แล้วถ้าหนึ่งบ่วงกับลิงหนึ่งล้านตัวล่ะ ชีวิตบ่วงมีค่าขนาดนั้นไหม ที่จะยอมเสียลิงล้านตัว เอาอันนี้อาจจะยากละ เชี่ยลิงล้านตัวนี่อาจจะสูญพันธุ์ทั้งสปีชีส์เลยนะ มันก็เป็นเรื่องใหญ่ให้บ่วงเพราะฉะนั้น
อืม
concept คำว่า personal value มันเป็นไอเดียเท่านั้น มันวัดจริงไม่ได้ ซึ่งสำหรับผมเนี่ยคำว่าศักดิ์ศรีมันก็เป็น concept ประมาณนั้น แล้วมันเหมือนกับว่าถ้าให้กูพยายามนิยามมันนะ มันเหมือนกับว่ายิ่งตัวเรามีศักยภาพในการมีความรู้สึกเท่าไหร่ คุณค่าที่เป็น personal value แบบศักดิ์ศรีเนี่ย มันก็จะยิ่งมีมากขึ้นเท่านั้น เปรียบเทียบได้กับอะไร เรารู้สึกว่ามนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีศักยภาพของความรู้สึกเนี่ยเยอะที่สุด เราเลยรู้สึกว่ามนุษย์เนี่ยมีค่ามากกว่าสิ่งมีชีวิตอื่น แล้วคุณค่าของสิ่งมีชีวิตอื่นๆเนี่ยมันจะมีตามอะไร ก็ตามความรู้สึกที่เรามนุษย์เนี่ยสามารถสัมผัสกับมันได้ มันก็จะลดหลั่นไป
อืม
ก็คือเป็นพวกหมาแมว ปลาโลมา ปลาวาฬ ช้าง สัตว์ที่แบบว่ามีความรู้สึกยิ่งมากก็ยิ่งมีค่า เมื่อมึงมีความรู้สึกน้อย ศักยภาพขีดจำกัดความรู้สึกมันน้อย คุณค่าในตัวมึงก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆไล่ไปจนถึงแบบไปถึงมดไปถึงยุง
ยุงแมลง
อ่าคุณค่ามึงก็จะน้อยลงไปตามรูปแบบตรงนั้น ผมรู้สึกว่านี่แหละคือการให้มูลค่ากับสิ่งมีชีวิตในภาพคร่าวๆของธรรมชาติมนุษย์ ซึ่งผมคิดว่ามันมีการนิยามเยอะมากเหมือนกับทุกๆเรื่องแหละ มันแล้วแต่คนจะมองว่ายังไง แต่ที่ผมสนใจแล้วผมไปเห็นมาแล้วอยากเอามาแชร์ เป็นหนังสือเล่มหนึ่ง หนังสือเล่มนี้เนี่ยเขียนโดยศาสตราจารย์ท่านหนึ่งที่
อืม
Harvard University ชื่อของเธอคือ Donna Hicks
อืม
หนังสือที่เธอเขียนเนี่ยชื่อหน้าปกว่า Dignity หรือศักดิ์ศรีของมนุษย์ เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับ คอนฟ lict ระหว่างประเทศ ความขัดแย้งกันของต่างเผ่าของมนุษย์ ว่ามันมีรากฐานยังไง
อืม
ซึ่งเป็นโลกของจิตวิทยานะ แล้วคุณดอนน่าฮิกส์เนี่ยอธิบายคำว่า dignity หรือศักดิ์ศรีของมนุษย์ได้น่าสนใจมาก ผมผมรู้สึกว่ามันให้อีกภาพหนึ่งจากที่เราเคยเข้าใจมันอย่างที่พี่บวงบอกเมื่อกี้สำหรับพี่บวงพี่บวงบอกว่าศักดิ์ศรีของมนุษย์มันคือความเคารพที่ผู้อื่นมีให้ต่อตัวเราใช่ไหม
อืม ใช้คำว่าเป็นมูลค่าที่ผู้อื่นมีให้แล้วกัน คือกูสามารถเคารพบางคนที่เขาไม่มีศักดิ์ศรีได้ หรือกูสามารถคิดว่าเขามีศักดิ์ศรีแต่ว่าเขาไม่น่าเคารพ มันคนละเรื่องกัน
นี่
แต่ว่ามันมันเป็น value ที่คนให้
ใช่ผมว่านี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่หนังสือเล่มนี้พยายามจะแยกขาดระหว่างคำว่ามูลค่าความเคารพและศักดิ์ศรีในตัวเราคุณโดน่าฮิกส์
อืม
ให้สองประเด็นที่น่าสนใจว่าในหนังสือนะประเด็นแรกเขาบอกว่าศักดิ์ศรีเนี่ยเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้ที่มนุษย์สร้างขึ้นเองเป็นความมีมูลค่าในตัวแต่ละบุคคลซึ่งมันมีค่าก็ต่อเมื่อเราให้ค่ามันแต่ข้อเสียมันคือว่า dignity is vulnerable นั่นหมายความว่าศักดิ์ศรีเนี่ยมีข้อเสียคือเป็นสิ่งที่เปราะบางมากถ้ามันถูกรบกวนหรือถูกคุกคามหรือถูกเหมือนกับว่าถูกแหย่มนุษย์ส่วนใหญ่จะมีพฤติกรรมในการโต้ตอบที่ไปในทางที่มีความเกรี้ยวกราดรุนแรงนำไปสู่การแก้แค้นหรือความเกลียดชัง
อืม ข้อข้อแรกนี่คือฆ่าได้หยามไม่ได้ใช่ไหม
ก็ประมาณนั้นเมื่อคุณมีมันแล้วส่วนข้อที่สองคุณดอนน่าฮิกส์อธิบายว่า
อืม
dignity is not equal to respect ศักดิ์ศรี
อืม
ของความเป็นมนุษย์เนี่ยกับความเคารพเนี่ยมันเป็นคนละหัวข้อกันแม้มันจะใกล้ๆกันนะแต่มันคนละเรื่องกันเขาอธิบายอย่างนี้ว่า Respect is what we get from others. Dignity is what we discover by ourselves or what we call self-respect.
อืม
แปลเป็นไทยก็คือว่า ความเคารพอ่ะมันเป็นเรื่องที่คนอื่นมีให้กับตัวเรา ส่วน dignity หรือศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์เนี่ย
อืม
มันคือสิ่งที่เราจะต้องค้นพบในตัวเราเอง หรือที่เขาใช้คำว่า
อืม
self respect ก็คือความเคารพในตัวเราเอง เพราะฉะนั้นมันมีความใกล้เคียงกันมันคือความเคารพไงแต่ความเคารพที่คนอื่นให้เราก็เรียกว่าความเคารพ แต่ความเคารพที่เรามีให้ตัวเราที่เราต้องค้นหาตัวเองเนี่ยมันคือศักดิ์ศรีแห่งความเป็นมนุษย์ ซึ่งมันมีความแยกขาด respect ได้มาจากการที่คุณจะต้องไปทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งมา มัน earn by action คุณจะไม่ได้รับ respect จากผู้อื่น ถ้าคุณไม่ทำอะไรสักอย่าง ไม่มีปฏิสัมพันธ์ที่เรียกว่าเป็นที่น่าเคารพ ในขณะที่ dignity เนี่ย คุณจะได้มา คุณจะต้องได้มาจากการ ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า acknowledge คือรับรู้ได้ด้วยตัวเอง แล้วก็จะต้อง protect มัน อันนี้เป็นความแตกต่างระหว่าง respect กับ dignity พอได้ไหมพี่บวง
อืม ก็พอ พอเข้าใจในมุมที่เขาต้องการจะอธิบาย
อืม เพราะฉะนั้นพอผมมองไปที่เคสของน้องแบงค์เลสเตอร์
น้องแบงค์
จริงๆผมเตรียมอีกเรื่องหนึ่งไว้ไว้ใหญ่มากที่จะมาอธิบายเรื่องนี้ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะนานกันไปแล้ว เดี๋ยวเราอาจจะเก็บไว้กันครั้งหน้า นั่นก็คือเรื่องของไดอะแกรมของมาสโลพี่โบเคยได้ยินไหม เราเคยเรียนใน psychology
อา ๆ ๆ อันนี้คุ้น ๆ เหมือน เหมือนเคยเรียน ใช่
ผมคิดว่าประเด็นนี้จะอธิบายเรื่องนี้ได้ค่อนข้างดีมาก แต่ถ้าเกิดว่าผมลงเรื่องนี้นะ ไปอีกชั่วโมงครึ่งพี่โบ
เออ น่าจะยาว
อาจจะยาวไป เพราะฉะนั้นเราเข้ามาขมวดปมเกี่ยวกับเรื่องของศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ที่ว่า พี่ผมคิดว่าศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์มีประโยชน์อะไรและมีโทษอะไรบ้างในมุม
มีประโยชน์อะไร มีโทษอะไรบ้าง พูดถึงโทษก่อนแล้วกัน กูคิดว่าบางครั้งเนี่ยศักดิ์ศรีมันคืออารมณ์ แน่นอนว่าพอมันเป็นอารมณ์เนี่ยมันหัก บางทีมันหักล้างกับเหตุและผล แล้วบางทีมันทำให้เมื่อตัดสินใจด้วยอารมณ์ ผลที่ตามมามันอาจจะไม่ optimal ในขณะที่ถ้ามึงยอมทิ้งอารมณ์ได้ มึง มึง มึงตัดอารมณ์ออกไปได้แล้วมึงใช้เหตุและผล การตัดสินใจอะไรบางอย่างมันอาจจะดีกว่า อันนี้คือข้อเสีย จะพูดง่ายๆก็คงจะเป็นอีโก้แหละ การที่แบบว่าเรา เรามั่นใจในตัวเองมากเกินไปอะไรแบบนี้ ในขณะที่ข้อดีก็คือบางครั้งเนี่ยกูมองว่าเรื่องของอารมณ์เนี่ยถ้าถูกนำมาใช้ให้ถูกวิธี มันพามึงไปได้ไกลกว่าการที่มึงใช้เหตุผล อารมณ์หรือถ้าจะให้เรียกเป็นแรงใจเนี่ยกูมองว่าโดยเฉพาะในในการแข่งขันในขนาด extreme อย่างแบบมึงไปแข่งกีฬาโอลิมปิกมึงจะไปชิงเหรียญทองเนี่ยบางครั้งเนี่ยมึงใช้แค่เหตุผลไม่ได้บางครั้งอะอารมณ์มันจะเป็นตัวที่ทำให้ร่างกายมึงแม่งแบบมึงรู้สึกว่ามึงหมดแรงแล้วอะแต่พลังใจมึงมันมันรีดแรงออกมาได้อีกกูว่านั้นมันก็คงจะเป็นข้อดีอย่างหนึ่งของของอารมณ์การที่มึงรู้สึกว่ามึงตัวมึงมีศักดิ์ศรีมึงแพ้ไม่ได้มึงต้องแบบไม่แพ้ก็ตายที่อะไรเงี้ยมันเป็นอารมณ์มันเป็นแรงใจที่มันรุนแรงมากในในสถานการณ์คับขันเออก็คงประมาณนี้นะถ้าถ้ามองในมุมของแบบข้อดีข้อเสียอืม
อืมน่าสนใจผมส่วนตัวผมผมมองว่าบางครั้งการที่เราจะเก็บศักดิ์ศรีเอาไว้ในชีวิตเรา มันจะต้องแลกมากับการสูญเสียโอกาสหรือทรัพยากรอะไรบางอย่าง
อ่า
นั่น
ในมุมนั้นก็ได้
นั่นคือสิ่งที่เราอาจจะต้องเสียไป เพื่อที่จะต้องเก็บศักดิ์ศรีไว้ อันนั้นคือสิ่งที่เสีย
อืม
หรือบางครั้งอาจจะเป็นความเจ็บปวดก็ได้ ที่จะต้องเกิดกับใจเรา โดยที่เราจะเก็บศักดิ์ศรีไว้ เราอาจจะต้องยอมเจ็บ เพื่อที่จะ
อืม
ไม่ได้รับสิ่งนั้นหรือไม่ยอมกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แต่สิ่งที่มันได้กลับมา มันคือผมรู้สึกว่าศักดิ์ศรีมันเป็นวัตถุดิบของการที่เราจะสร้างมิตรภาพที่ดีกับคนรอบตัวเรา มันเป็นวัตถุดิบของการได้รับความเคารพ ถ้าเรา
อืม
ถ้าเราอยากจะมีมิตรภาพมิตรสหายคนรอบตัวที่มีคุณภาพ เราจะต้องมีศักดิ์ศรีในตัวเราก่อน
อืม
แล้วคนรอบตัวเราจะเคารพเรา จะให้เกียรติเรา จะมีทัศนคติที่ดีกับเรา เราต้องเป็นคนที่มีเกียรติกับตัวเองก่อน ไม่งั้น
อืม
มันก็จะเป็นปัญหาว่ามันก็จะมีคนรอบตัวนะ แต่คนรอบตัวมึงก็ไม่ได้ให้เกียรติมึง แล้วผมคิดว่าในเรื่องของ Maslow hierarchy เนี่ย หรือความต้องการของมนุษย์ที่มีหลายระดับ ตั้งแต่ความต้องการพื้นฐานที่เป็นแบบว่าต้องการทางกายภาพ แล้ว step ต่อไปเป็น
อื ม
safety เป็นความปลอดภัยทางชีวิต step ขึ้นไปเป็น love and friendship เป็นการยอมรับและความรัก step ขึ้นไปเป็น esteem หรือเป็นความเคารพในเพื่อนมนุษย์และตัวเอง และอันที่ห้า self actualization คือการค้นพบตัวเอง การเติมความฝันตัวเอง ผมคิดว่าในเคสของน้องแบงค์เลสเตอร์เนี่ย ด้วยสภาวะของสังคม ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่น้องเขาไม่ได้มีทรัพยากร ไม่ได้มีพื้นฐานชีวิตสังคมครอบครัวที่มันเติมเต็มฐานของความต้องการของชีวิตมนุษย์พื้นฐานมาก น้องเขาก็ยัง
อืม
struggle อยู่กับ step หนึ่ง step สองอยู่ มันไม่สามารถไปถึงเลเวลที่มึงจะมาคิดว่า กูจะต้องมีศักดิ์ศรีเหรอวะ มันมีค่ากับกูเหรอวะ
อืม
มันไปไม่ถึงขั้นนั้น มันเป็น
อืม
คือมันเป็นปัญหาของสังคมในระดับหนึ่ง แล้ว อีกมุมหนึ่งก็คือว่าด้วยข้อจำกัดทางร่างกายของน้องเขาเอง ที่น้องเขาเป็นแบบนี้ มันก็อาจจะทำให้น้องไม่สามารถมองไปเห็นถึงความสำคัญหรือเส้นทางของการใช้ชีวิตในระยะยาวได้ น้องเขาก็ไม่ได้ไปไขว่คว้าว่าผมจะต้องเอาตรงนี้มาใช้ในชีวิต มันไม่รู้จะมีประโยชน์อะไร เพราะว่าแวดวงชีวิตผมอ่ะมันยังอยู่ step สองอันแรกอยู่เลย
อืม
มันก็เลยออกมาเป็นภาพนี้ ซึ่งก็เป็นภาพที่น่าสลดใจแล้วก็น่าเสียดาย ซึ่งผมคิดว่าพอผมเห็นตรงนี้เนี่ย เรื่องแรกที่ผมคิดเลย ก็คือ concept เกี่ยวกับ Maslow Hierarchy ผมคิดว่ามันเป็นข้อมูลชุดหนึ่งที่คนจำนวนมากรู้อยู่แล้วนะ ที่มีการเข้าไปศึกษาในระบบการศึกษาทั่วไป แต่สิ่งที่ผมอยากจะเอามานำเสนอก็คือว่าสำหรับคนที่ไม่รู้อ่ะสำหรับคนที่ไม่ได้เข้าไปในระบบการศึกษา ผมคิดว่ามันก็เป็น concept หนึ่งที่เมื่อมึงรู้ครั้งแรกแล้วอ่ะ มันเปิดประตูความเข้าใจเกี่ยวกับเส้นทางชีวิตได้ค่อนข้างเยอะ แล้วตอนที่เราไปเรียนในมหาลัย เอ แบค อ่ะ มันก็มีสอนอยู่ในคลาสเรียนเป็นวิชา psychology แต่ว่าผมต้องบอกเลยว่าพี่บวง
อืม
อันนั้นน่ะเป็นเวอร์ชั่นไม่อัปเดต
อืม
Maslow Hierarchy เนี่ยมีการอัปเดตข้อมูลก่อนที่เขาจะเสียชีวิตด้วย
อืม
แล้วมันมีเนื้อหาเพิ่มเติมที่น่าสนใจที่ผมเตรียมมาจะมาคุยวันนี้ เพียงแต่ว่าผมคิดว่าผมจะขออนุญาตเก็บเรื่อง Maslow Hierarchy ไว้อธิบายในครั้งต่อไป เพราะว่าอย่างที่บอกถ้าคุยกันเรื่องนี้ยาวนะ
ยาว
ยาวก็ขอปิดท้ายเรื่องของศักดิ์ศรีแห่งความเป็นมนุษย์ว่ามันเป็นสิ่งที่เราจะต้องเลือกเข้ามาให้ตัวเอง
อืม
ก็ไม่ผิดที่คุณจะไม่เลือก แต่เมื่อคุณเลือกหรือไม่เลือก มันก็จะมีสิ่งที่ตามขึ้นมาในชีวิตคุณว่าคุณจะใช้ชีวิตแบบไม่มีศักดิ์ศรี แล้วคุณจะต้องเจออะไรบ้าง กับชีวิตที่คุณมีศักดิ์ศรี แล้วคุณจะเจออะไรบ้างในเส้นทางชีวิตของคุณในอนาคต ผมคิดว่าอันนี้แหละ น่าจะเป็นอะไรที่เราสามารถสะท้อนได้ เพราะว่าตัวน้องแบงค์เองก็เสียไปแล้ว แล้วผมคิดว่าทุกคนเสียใจแล้วก็เสียดาย เป็นเหมือนแบบดอกไม้ดอกหนึ่งที่สดใสร่าเริง แล้วก็มีมีความตั้งมั่นที่ดีที่จะเป็นเด็กกตัญญู มันเป็นชีวิตที่เราไม่อยากเสียไปในสังคม ไม่มีตัวเหี้ยๆอีกจำนวนมากที่มึงควรจะตายไปแต่แม่งไม่ตาย มันก็เป็นความน่าเสียดาย แต่ผมคิดว่าอย่างน้อยให้การสูญเสียครั้งนี้มันได้ประโยชน์อะไรกับสังคมที่ว่าเราเอามาสะท้อนคิดเพื่อตัวเรา หรือเพื่อพัฒนาสังคมเราให้ไปในทางที่ดีขึ้นได้ ก็น่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ